คำขอของท่านข้าทำสำเร็จหมดแล้ว ท่านคงรักษาคำพูดนะ
ไม่เจอกันนานนะเหยียน เทียบกับน้องชายที่อ่อนแอไร้ฝีมือนั่นข้าชอบฉีเสี่ยวเสวียนที่อยู่ตรงหน้านี้มากกว่า
ท่านคิดจะใช้วิธีอะไรปลดผนึกคำสาปกันนะ ถึงกระจกวิญญาณจะแตกเป็นเสี่ยงๆเจียงซีฉือก็มีวิธีซ่อมแซมมัน
ใช่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นท่านย่าหรือท่านพ่อก็จะขังเจ้าได้ใหม่อีกครั้ง น่าสงสารที่ครอบครัวนี้มีเพียงข้าคนเดียวที่ชอบเจ้า แต่เจ้าวางใจได้ข้าจะรีบทำปรารถนาของเจ้าให้เป็นจริง ข้ามีแผนของข้า
เฉียนกับเหยียนพี่น้องกันช่วยชีวิต เฉียนกับเหยียนพี่น้องกัน ช่วยชีวิต
คืนวิญญาณกลับกระจก ฟังบัญชาของข้า ร่างกายเซียวเสวียน เหยียนถอยเฉียนรุก กำจัดปีศาจดวงวิญญาณกลับร่าง
ข้าจะชิงร่างคืนมา ข้าจะชิงร่างคืนมา